เพชรอีสาน จันชัยวันสมศรีผู้ชี้ขาดครับ โอ้ซ้ายมาอีกอ้าวไข่มุขขาวแม่ พยายามโต้แต่ยังวืดครับ พรุ่งนี้ก็บอยสิริชัยนะครับ ที่ วัดสักกำแพงนี่แหละ นะครับส่วนยี่สิบนี่ค่อยเป็นมวยครับ แล้วก็ยี่สิบสาม แฟนๆก็มาเที่ยวงานมา ร่วมบุญนะครับ นี่แลกแข่งกันครับเอาซ้ายมาอีกเพชรอีสานเอาเกี้ยวครับไข่มุขขาวเอ้เอา เริ่มจะยั่วแล้วครับเจ้าถิ่นครับไข่มุขขาว ต้องบอกว่าการบำรุงนี่ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้าคณะมีร่มเย็นต้องบอกว่าบำรุงถึงครับ น่าจะลดการบำรุง
อ้าวดูว่า มุกหนูต้องขวางแล้วแทงซ้ายเอ้าซ้ายมาขวาคืนแต่ใจแล้วก็ซ้ายซ้ายซ้ายโอ้มา นี่มีลูกขวางน้องมุกขวาซ้ายมาซ้ายไป อ่าซ้ายมาซ้ายน้องมุก ซ้ายมุก ไข่มุกซ้ายเอาขวามาเพชรอีสาน ไข่มุกซ้ายขวามา อ๋อ มีโต้มีเถียงนับแต่หน้าของไข่มุขขาว มีร่มเย็นครับอ่ะขยับไปใกล้ดูขยับไปใกล้ เอ เอฟซีของศักดิ์บ้านไผ่นะขวาหลุดเอาซ้ายมาซ้ายติดตั้งเน่สามยกหัวได้ต้องว่าเลยใกล้ๆครับใกล้ๆ แข่งซ้ายเพชรอีสาน ซ้ายต้องบังด้วยหนูขวามาเฮ้ยซ้ายมาเอาขวามาขวาไป เอาขวาไปขึ้นคอขึ้นคอขึ้นคอ ขวาซ้ายไป ยังยังมีลูกขวางซ้ายซ้ายขวาอ้าวเอ๊มีโต้มีเถียงแล้วอย่างนี้ เตะไข่มุกขาวครับ มีลูกขวางด้วยแล้วรุ่งบุตร เออ ออกได้ออกทำได้ทำครับ ครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว ใกล้ๆครับใกล้ๆจบยกที่ยกสุดท้าย กางเกงสวยซะด้วยนะบุญใหญ่กล้าฟังเอาซ้าย นี่ต้องมียกก็ต้องมีกันด้วยหนูเออโอ้ซ้าย ขวาไปแลกเลยซ้ายซ้ายขวา เออ โอ้ อ่ากางเกงสวยครับดูคุณใหญ่เก้าเก้าเก้า เออ เออเป็นมือน้ำนี่ไม่สั่งนี่บ้ามือน้ำนี่ <laughs> เออ
หรือว่าอัดฉีดน้อยพี่แดง
น่าจะประมาณนั้น อ่า
โอราชภัฏฉีดไหม
จบ
ฉีดไหม
ดีสวยงามมากมากนะ นี่ก็ถือว่า เป็นกำลังใจครับต่อยมวยก็ รวยได้นะทุกวันนี้ก็ ไม่เป็นภาระของคุณพ่อคุณแม่นะสร้างชื่อเสียงให้กับ ตัวเองแล้วก็วงตระกูลไปที่น้องของเพชรอีสานครับวันนี้มา